สถานการณ์แผ่นดินไหวจากมัณฑะเลย์เมียนมาที่กระทบมาถึงประเทศไทย พร้อมวิธีการรับมือและแอปพลิเคชันแจ้งเตือนต่างๆ อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากเมืองมัณฑะเลย์ประเทศเมียนมาขนาด เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ ความลึก สิบ กิโลเมตร ที่กระทบมาถึงประเทศไทยนะครับ โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ก็ถือเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และยังเกิด aftershock ตามมานะครับ โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ช่วงเวลาประมาณ สองนาฬิกานะครับ ยังเกิดเหตุการณ์ aftershock ขนาด สี่ ริกเตอร์ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งในช่วงวานนี้นะครับ หรือว่าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด ประเทศไทยก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน ในช่วงบ่ายเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะภาคเหนือรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เหตุการณ์สูญเสียในประเทศไทยนะครับ หนักที่สุดก็คือ อาคารใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สูงกว่า สามสิบ ชั้น ได้พังถล่มลงมานะครับ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท ดูแลการก่อสร้างจากการร่วมลงทุนระหว่างบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัท China Railway Number สิบ ประเทศไทยจำกัด ซึ่งตึกนี้นะครับก็ได้ทำการก่อสร้างโครงสร้างของตึกเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจในเรื่องของการตรวจสอบว่าทำไมถึงมีเหตุการถล่มลงมาได้ และหลังจากที่ตึกถล่มลงมานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ช่วยชีวิตผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกถล่ม หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้สุนัขตำรวจ เค ไนน์ ช่วยตามหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึก หรือจะเป็นการใช้โดรนจับสัญญาณชีพ ค้นหาความเคลื่อนไหวของผู้ที่ติดในซากตึก หรือใช้หุ่นยนต์กู้ภัย ไอ แรป Robot ลงพื้นที่ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำหรับการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวล่วงหน้า ในประเทศไทยยังคงจำเป็นต้องติดตามการแจ้งเตือนจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Global Earthquake ซึ่งทางเรานะครับจะทิ้งพิกัดไว้ที่ Description และคอมเมนต์ปักหมุด รวมถึงการติดตามจากแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน My Earthquake Alert and Feed หรือแอปพลิเคชัน Disaster Alert นอกจากนี้นะครับ กรมโยธาธิการและผังเมือง ก็ขอแนะนำให้เจ้าของอาคารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว และส่งผลต่ออาคารบ้านเรือนในหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพ ให้ติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่กรมโยธาธิการและผังเมือง หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับ ซึ่งเราได้แนบไว้ใน community ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด รวมถึงในเขตกรุงเทพนะครับ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Traffy Fondue เพื่อแจ้งปัญหาต่างๆได้ ส่วนวิธีปฏิบัติหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว ควรตั้งสติและควบคุมสถานการณ์ หากอยู่ในอาคารให้หลบใต้โต๊ะหรือเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรง เพื่อป้องกันสิ่งของหล่นทับ หลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณใกล้หน้าต่างหรือกระจก หากอยู่นอกอาคารนะครับ ก็ให้อยู่ในที่โล่งแจ้ง อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า ต้นไม้และสิ่งปลูกสร้าง ติดตามข่าวสารจากแหล่งต่างๆ และเตรียมพร้อมสำหรับ Aftershock ที่อาจจะเกิดขึ้น ตรวจสอบโครงสร้างอาคารว่ามีความเสียหายหรือไม่ ก่อนที่จะเข้าไปในอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change world กับเรา NEOTECH_THAILAND.